อีกหนึ่งเรื่องแรงๆใหญ่ๆที่ ไม่พูดถึงคงไม่ได้นะครับขออนุญาตนะฮะ คุณโจ๊กยังอยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับพี่อันครับ
อ่ะโอเคนะครับ อ่ะเห็นท่าน รองโจ๊กไปที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับกรรมการกรรมาธิการความมั่นคงนะครับสองประเด็นใหญ่ๆอันหนึ่งเราคุยกันไปแล้วเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของ คุณกิตรัตน์นะครับที่บอกไม่ดำเนินการกับเจ้าหน้าที่รับเงินเว็บพนันกันต่างๆซึ่งเราเคยคุยตรงนี้กันในรายการกันไปแล้วอีกอันหนึ่งคือเรื่องของประเด็นที่ซื้อขายตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีหลักฐานเปิดออกมาว่ามีความเชื่อมโยงกับคนใกล้ชิดของผบ.ตร.อยากเสริมตรงนี้ยังไงยืนยันได้ยังไงบ้างเพราะว่าทางฝั่งของผบ.ตร.ก็บอกไม่มียืนยันใครมีนั่นคือโง่สุดๆอ่ะเขาออกมาแบบนี้ครับผม
ครับ ครับ ผมกลับเรียนนิดนึงว่าในข้อมูลส่วนนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยคุณอัจฉริยะจะมีข้อมูลมากนะครับนะเพราะว่าตำรวจนะก็จะส่งข้อมูลให้คุณอัจฉริยะเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนผู้หญิงที่เป็นภรรยาของผู้การจังหวัดที่เป็นผู้ร้องเนี่ยนะคุณอัจฉริยะเขาบันทึกเทปไปเลยนะฮะเขาบันทึกเสียงบันทึกเสียงขณะสนทนาไว้เลยนะฮะ
อืม ครับ
ทีนี้เมื่อวานคุณอัจฉริยะเปิดข้อมูลทั้งหมดนะซึ่ง คุณอัจฉริยะพูดชัดเจนว่า เกี่ยวข้อง ไม่ไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับผบตรต่ายนะเกี่ยวข้องกับผบตรกิตรัตน์และภรรยานะครับแล้วก็มีการเอารถ ตู้เอาผาด สามแปดทะเบียนสามแปดสามแปดมามอบให้อย่างไรบ้างนะครับนะแล้วก็
โอ้ ครับ
รวมถึง มีการนำเงินต่างๆมามอบให้อย่างไรอย่างไรบ้างนะครับและเมื่อวานคุณอัจฉริยะท่านพูดเขาพูดชัดนะในที่ประชุมกรรมาธิการนะแต่ว่าวันนี้นะครับผมว่าพยานฐานส่วนนี้มันมากเพียงพอแล้วนะครับที่นายกรัฐมนตรีจะต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งอันดับแรกคือต้องสั่ง
อืม
ช่วยราชการต้องต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่ก่อนเราจะเห็นนะครับว่า วันนี้ ในส่วนเบื้องบนเนี่ยนะท่านยัง ลงโทษ คนของท่านเลยก็คือปลด บทฐานบทบทสมณศักดิ์คุณหญิงถูกไหมครับแต่ว่าในส่วนภาคราชการเนี่ยนายกยังนิ่งเฉยอยู่
อืม ครับ
นะครับแถมไม่พอนะครับนายกยังจะแต่งตั้งนอกวาระอีก ผมก็ไม่ทราบว่าจะเอาเรื่องนี้ไปเป็น
อืม
ตัวต่อรองหรือเปล่าในการที่จะเอาไปใช้ในการแต่งตั้ง นอกวาระแต่งตั้ง
อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ เรื่องนี้นะครับเห็นไหมครับคุณหญิง กำมะลอที่เขาเรียกนะครับโดนถอดยศไปแล้ว
ครับ
มันควรต้องดำเนินคดีด้วยนะครับวันนี้พยานฐานมันชัดมาก
อืม
ถ้าผมเป็นนายกผมต้องสั่งผบตรมาไปปฏิบัติราชการที่สำนักนายกแล้วส่งชุดทำงานเนี่ยไปสอบดำเนินคดีทั้งอะไรครับตำรวจผู้ซื้อด้วยนะผู้กับที่ซื้อขายมีห้าคนดำเนินคดีหมดคุณหญิงดำเนินคดี
อืม
เมียผบเกี่ยวข้องไหมดำเนินคดีผบตรเกี่ยวข้องไหมดำเนินคดีนะครับนะแค่นี้มันจะชัดเจน
อืม
แล้วเมื่อวานคุณอัจฉริยะเขาเปิดเผยเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะผบตรนะครับ
อืม
มีผู้จัดการภาคสี่เดิมอีกนะผู้จัดการภาคแปดด้วยนะผู้จัดการภาคสี่คนเดิมตอนนี้ได้รับการโปรโมทแต่งตั้งมาเป็นผู้จัดการภาคสองแล้ว
อืม ครับ อืม
นะซึ่งสิ่งที่คุณอัจฉริยะเอาออกมาพูดเนี่ยโอ้โหมันพยานฐานมันยิ่งชัดกว่าชัด
ครับผมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนรู้เว้นคนที่ไม่รู้คนเดียวคือนายกรัฐมนตรี
ครับ